สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะหมามาต้อยและคาร่านะคะ เราสองคนจะไปเขาเรียกว่าอะไร
Hüpfburg.
ไปงานนะไปพาคาร่าไปกระโดดนั่นเองจัมโปลีนนะกระโดดจ้ำจ้ำจ้ำนะคะคาร่าชอบนะ
Trampolin.
วันนี้อุณหภูมิที่รอสทอกนะคะ เยอรมันนะคะ
Mama, Ani Hüpfburg.
จะ Hüpfsport คาร่าบอกว่า Hüpfsport คือกระโดดยังไงลูก ย่า <laughs> คาร่าเขาชอบกระโดดนะคะ วันนี้อุณหภูมินะคะที่รอสทอกนะคะภาคเหนือของเยอรมันอุณหภูมิ 28 องศาอากาศดีนะคะมามาต้อยกับคาร่าก็เลยแต่งตัวแบบสบายๆเลยนะคะเนี่ยนะคะใส่เสื้อแขนสั้นนะคะกางเกงขาสั้นอันนี้คือสไตล์ของมามาต้อยเลยนะคะ ตอนอยู่ไทยเนี่ยอากาศมันก็ร้อนประมาณนี้นะคะมามาต้อยทำงานอยู่ที่กรุงเทพแถวสีลมนะสีลมบางรักนะคะมาต้อยก็แต่งตัวสไตล์แบบนี้นะคะ วันนี้หมามาต้อยจะมาคุยว่า ทำไมนะคะหมามาต้อยถึงเลี้ยงคาร่าเองนะคะทำไมถึงไม่เอาคาร่าไปให้แม่ของหมามาต้อยหรือว่ายายของคาร่าเลี้ยงนะคะ สาเหตุก็คือ หมามาต้อย มีคาร่าคนเดียวเนาะรักคาร่ามากนะตั้งแต่ท้องตั้งแต่คลอดแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วคาร่าอยู่ในท้องเพราะว่าหมามาต้อยอยากได้ลูกอยากมีลูกมากก็เลยกะว่าถ้ามีลูกจะเลี้ยงเองจะดูแลเองเพราะว่า อยาก ให้ความอบอุ่นเขามากที่สุดเวลาเขาร้องไห้นะคะ เราก็อยากเป็นคนปลอบเขานะคะดีใจเราก็อยากดีใจไปกับเขานะคะเวลาเขาร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเขาไม่สบายเวลาเป็นไข้เป็นอะไรตอนเด็กๆเราก็อยากเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำยังไงจะพาเขาไปหาหมอหรือว่าซื้อกินยาเวลาเขาเป็นไข้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราอยากวัดอุณหภูมิเขาเองก็คืออยากเห็นอยากรู้นะคะ วิวัฒนาการของลูกตั้งแต่เกิดนะคะว่าเป็นยังไงนะคะก็เลยไม่ให้แม่ของมามาต้อยเลี้ยงนะคะยายเพียดเนี่ยเป็นแม่ของมามาต้อยก็บอกว่า ถ้าคาร่าครบนะคะ ถ้าคาร่า อายุ3 เดือนส่งมาให้แม่เลี้ยงเลยนะจริงๆนะคะมามาต้อยก็เข้าใจยายเพียดนะคะที่เขาอยากเลี้ยงหลานเนาะเพราะว่าเขาอยู่สองคนตายายไงนะคะแต่ว่ามามาต้อยไม่ได้ให้ไปเลี้ยงนะคะเพราะว่ามามาต้อยอยากดูแลลูกทั้งที่เวลาทำงานเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์นะคะเวลาทำงานจันทร์ถึงเสาร์9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเลยทำไมถึงเลี้ยงลูกเองนะคะก็มีจ้างผู้ช่วยมาช่วยด้วยนะคะแต่ว่าจ้างประมาณ3 เดือน 4 เดือนเนาะนะคะหลังจากนั้นก็อุ้มลูกนะคะจริงๆเนี่ยมามาต้อยลาคลอดนะคะ คาร่าคลอดวันที่9 พฤษภา วันที่15 พฤษภาเนี่ยมามาต้อยไปทำงานนะลาคลอดเพียงแค่7 วันเท่านั้นนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้จัดการบริษัทเรามีความรับผิดชอบเยอะต้องทำหลายๆอย่างนะคะแต่โชคดีที่แบบเจ้านายใจดีนะคะห้องทำงานเราอยู่ห้องหนึ่งคนเดียวนะคะเอาคาร่าไปนะคะใส่รถเข็นนะรถเข็นเด็กที่นอนได้นะคะ ไปเข้าไปในห้องทำงานด้วยนะคะคลอดคาร่าได้7 วันเนาะนะคะ คลอดคาร่าวันที่ 9 วันที่ 15 ไปทำงานก็คือ 7 วันพอดีเลยที่ลาคลอดนะคะอุ้มคาร่าไปด้วยนะคะทำงานไปด้วยถ้าลูกหิวนมก็เอานมให้ลูกด้วยตอนนั้นยังไม่ได้ปั๊มเนาะนะคะก็ใส่เต้าให้ลูกนะคะก็ดูแลคาร่าเองนะคะเลี้ยงเองนะคะเวลาเขาไม่สบายเนี่ยนะคะ เราเป็นแม่เราก็พาไปหาหมอเลยนะคะแล้วอีกอย่างป๊าป๊าโทมัสเขาก็โอเคเขาไม่ต้องการที่จะ ให้ยายเลี้ยงนะคะเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าแม่ของคุณไม่ดีนะ คะแต่คนที่เยอรมันเขาก็เลี้ยงลูกเองเพราะว่าแม่จะให้ความอบอุ่นลูกได้มากที่สุดนะคะอยากให้แบบ ลูกผูกพันกับแม่แม่ผูกพันกับลูกที่สุดเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรอย่างบ้านเราเนี่ยนะคะ ให้ตาให้ยายเลี้ยงไม่ใช่ว่าตายายเลี้ยงไม่ดีนะแต่ว่าความผูกพันความอบอุ่นมันมีให้กันต่างกันนะคะอย่างเช่น คาร่าไม่สบายนะคะตัดสินใจได้เลยว่านี่คือสุดที่รักคือหัวใจของเราเราต้องรีบพาไปโรงพยาบาลด่วนนะแต่ถ้ากรณีเราไปให้ตายายเลี้ยง มันเพียงแค่การโทรคุยกันนะถึงจะแม้ว่าสมัยนี้จะเป็นโทรเห็นหน้ากันก็ตามนะคะเราก็จะถามว่าเป็นยังไงอาการวัดเราจะพะวงอยู่นั่นนะคะว่าลูกเราอาการดีไหมเป็นไข้ไม่สบายอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าหากว่านะคะถ้าหากว่าลูกได้อยู่กับเราเนี่ยนะคะเราตัดสินใจได้เลยเราวัดได้เลยเราจะทำอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่เราเลี้ยงไม่ดีแม่เราพ่อเราก็เลี้ยงเรามาจนโตนะคะแต่การที่เลี้ยงเองเนี่ยอย่างคนเยอรมันเนี่ยนะคะเขาสนับสนุนให้แม่เลี้ยงลูกเองเขาให้ลาคลอดได้2 ปีนะคะ2 ปีเลยนะคะ แม่ที่คลอดนะท้องคลอดลาได้2 ปีปีที่3คุณต้องตกลงกับบริษัทเองที่คุณทำงานนะคะว่า บริษัทจะจ่ายให้คุณ 100% ไหมหรือว่าบริษัทจะจ่ายให้คุณ 50% นะคะ บางคนก็ลาจนลูก3 ขวบเลยนะคะ ก็ตัดสินใจเอาเองนะเนี่ยคาร่าเขาจะสดใสร่าเริงเราจะเห็นวิวัฒนาการของคาร่าตลอดอันนี้แหละนะคะเหตุผลที่มามาต้อยเลี้ยงลูกเองนะคะมีความสุขนะวันเสาร์วันอาทิตย์เราผูกพันกันนะคะไปเที่ยวไหนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหอมแก้มกันทุกวันวันหนึ่งกี่รอบไม่รู้นะคะนี่แหละความผูกพันความรักที่แม่มีต่อลูกเนาะนะคะ หลายๆคนก็ โอ้ยนะ มาม่าต้อยนี่เป็นคนชอบเที่ยวครอบครัวเราชอบเที่ยวนะคะครอบครัวเราเนี่ยชอบเที่ยวมากๆนะคะ ก็ ที่ลูกอยากไปหรือว่ามาม่านะคะมาต้อยป้าโทมัสเห็นว่า มันดีสำหรับครอบครัวเราเราก็จะพากันไปเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศดีมากๆนะคะ เที่ยวกันนะคะอันนี้พาคาร่าไปกระโดดจัมโปลีนนะคะข้างในคาร่าก็จะเป็นชุดว่ายน้ำมันจะมีแบบสวนน้ำด้วยนะคะ สวนน้ำ บรรยากาศดีมากๆนะคะเดินเลียบนะคะเดินเลียบ รางรถไฟรถรางนะคะ นี่แหละค่ะเหตุผลเนาะ เหตุผลของความเป็นแม่นะคะที่อยากดูแลใกล้ชิดเองเลี้ยงลูกเองนะคะความผูกพันนะคะแม่หลายๆคนบางคนเขาก็ อย่างที่ไทยเราเนาะนะคะ บางคนเขาก็อยากเลี้ยงลูกเองแต่ติดที่ภาระเนาะ บางบริษัทเขาไม่ได้ใจดีเหมือนมาม่าต้อยนี่นะคะที่จะให้ลูกไปเลี้ยงนะคะอย่างเช่นบางคนเขาเป็นลูกน้องไม่ได้เป็นผู้จัดการนะคะมาม่าต้อยได้โชคดีที่เป็นผู้จัดการไงผู้จัดการบริษัทนะคะเราก็เอาลูกเราไปเลี้ยงดูแลนะอย่างบางคนเขาเป็นลูกน้องบริษัทบางที่เขาไม่ยินยอมที่จะให้จะพาเด็กไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เป็นความโชคดีที่มีเจ้านายที่ดีนะคะแล้วก็มีลูกสาวที่น่ารักสดใสอย่างคาร่านะคะมีความสุขนะคะตั้งแต่มีคาร่ามาไม่เคยเหงาเลยนะคะ รถไฟมานะคะ โอเคเนาะนะคะ คนที่เยอรมันเนี่ยนะคะแม่นะคะมาม่าต้องคิดว่า 99% หรือ 100% เลยจะเลี้ยงลูกเองนะคะ ลูกเลยได้รับความอบอุ่นเต็มที่จากแม่นะคะ ป้าโทมัสบอกว่าถ้าแม่เลี้ยงลูกเองเนี่ยนะคะลูกจะอบอุ่นจริงๆมาม่าต้อยคิดอยู่ตั้งแต่คาร่าอยู่ในท้องแล้วนะคะว่ามาต้อยจะเลี้ยงลูกของมาต้อยเองจะเหนื่อยจะลำบากจะเสียเงินขนาดไหนนะคะก็จะเลี้ยงลูกเองนะคะตอนนี้ก็คาร่าได้5 ขวบแล้วนะคะคือความภูมิใจของมาม่าต้อยเลยล่ะนะคะคาร่ารอมาม่าด้วย นะลูกก็วิ่งไวๆนะคะ ลูกก็อยากไปเที่ยว
ดูดิทำได้
คาร่าอยากจะกระโดดนะคาร่าเขาชอบนะมาม่าดูอยู่ค่ะลูก เก่งเนี่ยมาม่าดูลูกอยู่กระโดดเลยค่ะลูก เราก็จะเห็นนะความสดใสร่าเริงของเขา
ไม่ได้
แล้วกระโดดไม่ได้เหรอคะลูก
ถ้ารับ
จ้า
ถ้าจะดู
ไม่กระโดดจับได้คาร่าสูงแล้วใช่ป่ะ หรือว่าต้นไม้มันเตี้ย <laughs> นี่ค่ะนะคะความสุขของแม่ของลูกเนาะเลี้ยงลูกเองมีความสุขนะคะได้ความรักได้ผูกพันได้กอดกันได้หอมกันหอมกันยังไง หอมกันทุกวันเลยนะคะโอเคเนาะนะคะแม่หลายๆคนนะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายก็เลี้ยงลูกเองนะคะแล้วจะรู้สึกว่าโอ้มีความสุขจริงๆนะคะบางคนหลายๆคนกลับบ้านเนาะนานๆทีกลับบ้านลูกนี่ไม่มาหาเลยนะคะเราจะรู้สึกเสียใจหรืออะไรนิดๆหน่อยๆน้อยนิดๆหน่อยๆนะอุตส่าห์กลับบ้านไปหาลูกแต่ลูกไม่มาหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแลลูกให้ดีนะคะเพราะว่าลูกคือสุดที่รักของเรานั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและมาม่าต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ ไปเที่ยวต่อก่อนนะคะ
จ้า